V-Tech Fitness เครื่องออกกำลังกายตามสไตล์ของคุณ
ครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการประกอบลู่วิ่งไฟฟ้ารุ่น Formula 4 นะครับ เปิดกล่องมาแล้วนะครับ ก็จะเจอ packing ของเรานะครับ packing ของเราก็จะมีตัวประกอบชุดประกอบนะครับ เป็นชุดน็อตนะครับ แล้วก็ฝาครอบด้านข้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมานำตัวสินค้าของเราออกจากกล่องก่อนนะครับ โอเค ครับผมเมื่อเรานำตัวสินค้าออกจากกล่องเรียบร้อยแล้วก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ผมเราจะมาเริ่มวิธีการประกอบกันขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมชุดน็อตที่เราแกะออกมาแล้วจะมีน็อตตัวยาวนะครับน็อตตัวยาวตัวนี้2ตัวนะครับ เราจะใส่ด้านข้างนะครับ ให้ดันตัวเสาขึ้นนะครับ แล้วก็ ร้อยน็อตเข้าไปนะครับ หมุนด้วยมือ อีกข้างหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับ ใช้ตัวยาว ส่วนด้านหน้านะครับ จะเป็นตัวสั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ผม ให้หมุนล็อกด้านหน้า หมุนด้วยมือแล้วก็
ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็มาใส่ฝาครอบนะครับ ฝาครอบด้านข้าง กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีน็อตเกลียวปล่อยตัวใช้ไขควงนะครับ หมุนเข้าไป แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ
จะมาเริ่มใส่น็อตหน้าจอ น็อตหน้าจอจะเป็น2ตัวนี้นะครับ ผม เราให้ยกหน้าจอขึ้นนะครับ จะมี รูร้อยน็อตนะครับ จะอยู่ด้านในนะครับ ผมใช้น็อตตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปจะมีรูและน็อตอยู่ด้านใน ตัวนี้จะ หมุนเข้าไปนะครับ อีกข้างหนึ่งก็เช่นเดียวกันครับผม เมื่อเราใส่น็อตทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ หน้าจอของเราจะแสดงผลเป็น LED นะครับผม จะแสดงค่านะครับ เวลา แล้วก็ speed นะครับผม แล้วก็มีระดับความชันกับตัวแคลอรี่จะสลับกันนะครับผม แล้วก็จะมีระยะทางกับอัตราการเต้นหัวใจเราจะสลับกันนะครับ อยู่ทางนี้นะครับ ตัวปุ่มกด control ด้านล่างนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ จะเป็นระดับความชันนะครับผม ฝั่งขวาจะเป็น speed นะครับผม ตัวโปรแกรมนะครับ ตัว P นะครับ ก็มาจากโปรแกรมนะครับ กด1ครั้งนะครับ จะเขาดาวให้ 30 นาที ก็จะมีตัว P01 นี่คือโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับ ที่ เราให้มากับเครื่องนะครับ มีถึง 15 โปรแกรมนะครับ เขาเรียกได้แล้วนะครับ กดตัว สตาร์ทนะครับ เครื่องก็จะทำงาน ครับผมตัวสินค้าของเราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันได้นะครับ หน้าตาแอปพลิเคชันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
V-Tech Fitness เครื่องออกกำลังกายตามสไตล์ของคุณ